ชัยชนะของแสง และไตรภูมิแห่งความรัก สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชัยชนะของแสงสว่าง กำลังดำเนินอยู่ และชัยชนะแห่งความรักใกล้เข้ามาแล้ว คุณที่รัก สิ่งที่ประกาศให้คุณทราบที่นี่ และในตอนนี้คือ ความจริงที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ และเป็นเส้นทางที่การพัฒนาทั้งหมดบนโลกจะดำเนินต่อไป นับจากนี้ มนุษยชาติกำลังก้าวขึ้นไปอีกขั้นของแสงสว่าง และผู้คนจำนวนมากขึ้นก็เข้าใกล้ความเป็นจริงของความรักมากขึ้นเรื่อยๆ คุณจะบอกได้อย่างไรว่าแสงนั้นมีชัย มันคือความจริงที่ว่า ตอนนี้ ทุกอย่างกำลังมาถึง คุณสามารถบอกได้จากสิ่งนั้น มันเป็นความจริงที่ว่า ตอนนี้ ไม่มีอะไรสามารถซ่อนได้ แม้ว่าทุกอย่างจะทำเพื่อบรรลุเป้าหมายก็ตาม คุณสามารถบอกได้จากสิ่งนั้น เป็นความจริงที่ว่า กองกำลังที่แพร่กระจายบนโลกนี้ ไปสร้างความเสียหายให้กับคนจำนวนมาก และเพื่อผลประโยชน์น้อยนั้น จะถูกแบ่งแยกและขัดแย้งกันเอง คุณสามารถบอกได้จากสิ่งนั้น และความจริงก็คือ ผู้คนจำนวนมากขึ้น อยู่ภายใต้แรงกดดันและความกดดันดังกล่าว ทำให้เกิดคำถามที่จะไม่ถูกถามภายใต้สถานการณ์ปกติ จากสิ่งนี้ คุณจะเห็นได้ว่า มีบางสิ่งที่ร้ายแรงกำลังเปลี่ยนไปในวันนี้ และการตื่นตัวที่ไม่เคยมีมาก่อนกำลังเกิดขึ้นบนโลกนี้ สิ่งที่คุณกำลังประสบอยู่ในขณะนี้ คนที่รักคือชัยชนะของแสงสว่าง มีการเปิดเผยความจริงใหม่ให้คุณในทุกวัน การปฏิเสธข้อเท็จจริงกลายเป็นเรื่องยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะคุณถูกแจ้งให้ทราบทุกวัน กระบวนการนี้เร่งขึ้นทุกวัน เช่นเดียวกับฟังก์ชัน exponential การเติบโตทางความรู้นี้ไม่สามารถหยุดได้อีกต่อไป ไม่มีความกลัว ถ้าคุณถามว่าทำไมคนจำนวนมากถึงยังไม่ได้สติ และหลับ ฉันบอกคุณว่ามันเป็นความกลัวที่ทำให้คนเป็นอัมพาต ใครก็ตามที่กลัวจะไม่สามารถคิดอย่างชัดเจน และไม่รู้สึกถึงความรู้สึกของตัวเอง คนขี้กลัวเป็นคนที่อ่อนแอ นั่นคือสาเหตุของวิกฤตการณ์มากมายบนโลกในปัจจุบัน โครงสร้างเก่าจะต้องได้รับการดูแลด้วยความกลัว ดังนั้นในขณะที่แสงได้รับชัยชนะ ความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็เกิดขึ้น การอยู่ร่วมกันของแสงสว่างและความกลัวนี้สิ้นสุดลงทันที ที่ผู้คนละทิ้งความกลัว โดยตระหนักว่าความกลัวเกิดจากภาพลวงตาว่ามีคนมีอำนาจเหนือคุณ ตอนนี้การไถ่ถอนจากความกลัวก็กำลังดำเนินอยู่เช่นกัน เพราะชัยชนะของแสงเรียกว่าการปราศจากความกลัวโดยสิ้นเชิง อีกไม่นานคุณจะต้องเผชิญหน้ากับชัยชนะแห่งความรัก และนั่นคือแบบฝึกหัดที่จะนำคุณไปสู่ความเชี่ยวชาญ เรากำลังพูดถึงอะไรที่นี่ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ มีความเสี่ยงที่ผู้คนจะเลื่อนไปสู่การแก้แค้นหรือการแก้แค้น ขอบเขตของการเอารัดเอาเปรียบ และความอยุติธรรมนั้นยิ่งใหญ่มากจนผู้คนจำนวนมากต้องการการแก้แค้นและแค่แค้น ทำให้ความรักประสบความสำเร็จ นั่นคือการพัฒนาที่ช่วยในเรื่องของการป้องกัน นั่นคือเหตุผลที่ฉันแนะนำให้คุณฝึกการให้อภัยในทุกวัน หากความรักคือชัยชนะ ในที่สุดคุณจะต้องไม่เลื่อนไปสู่ความเกลียดชัง การแก้แค้น หรือการแก้แค้น สิ่งที่สำคัญในตอนนี้ และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นตอนนี้คือ คุณมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อการเปิดเผย และคุณตั้งใจจะจัดการกับผู้ที่รับผิดชอบอย่างไร ฉันบอกคุณว่า การปฏิวัติอย่างสันติจะต้องตามมาด้วยการให้อภัยอย่างไม่มีเงื่อนไข เพียงเท่านี้การเปลี่ยนแปลงก็จะเสร็จสมบูรณ์ และคุณจะดำเนินการเสร็จสิ้นเท่านั้น โลกเข้าสู่แสงสว่างแห่งความรักของพระเจ้า และทันทีที่คุณให้อภัยทุกสิ่ง โดยอาศัยแสงของคุณ และอาศัยความรักของคุณ คุณก็จะพัฒนาต่อไป ชัยชนะแห่งแสงสว่างเปิดเผยแก่คุณในสมัยนี้ คุณยังต้องการจินตนาการเล็กน้อยเพื่อชัยชนะแห่งความรัก หล่อเลี้ยงวิสัยทัศน์นี้ในตัวเองจนกว่าคุณจะให้อภัยทุกคนและรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข เส้นทางนี้จะต้องเดินในตอนนี้สำหรับทุกคนที่ต้องการทำงานบนโลกให้สำเร็จ และสำหรับผู้ที่ต้องการกลับบ้านไปหาพระเจ้า แสงชนะ ตอนนี้คุณดูแลชัยชนะของความรัก ฉันอยู่กับคุณด้วยความรักที่สมบูรณ์แบบเสมอ ขอบคุณบทความจากเฟซ อวยชัย กุลพงศ์ค่ะ